ไงทุกคน แต่ด้วยความที่ถ้าเราจะต้องเขียนน่ะ มันก็เลยเลือกสิ่งที่มันทำได้มากที่สุด มันก็เลยต้องเขียนเป็นมัทฉะมัทฉะนะ แค่นั้นเองนะ มัทฉะมัทฉะ โอเค ต่อไป ซากุระล่ะ ออกเสียงว่าอะไร ซากุระออกเสียงว่าอะไร ซาเสียงยาวใช่ป่ะ แต่เมื่อกี้บอกแล้วไงว่าภาษาญี่ปุ่นมันไม่ได้ออกเสียงยาว แต่ละตัวมันจะต้องเสียงสั้น เพราะฉะนั้นซากุระไม่ออกซาแน่นอน ถูกปะ ซากุระ ซากุระ เห็นไหม แค่นี้ก็เป็นญี่ปุ่นแล้ว เก๋ๆ เซไตบอกว่าอย่าออกเสียงยาวให้ออกเสียงสั้น จากซากุระเนี่ย เราก็เป็นซากุระ ก็กลายเป็นคนญี่ปุ่นแล้วจ้ะ มัดอึชะ <laughs> อุ้ย มีความพยายามแล้วล่ะ น้องฮารุจังพยายามเนาะ พยายาม กอรฟุคุง กอรฟุคุงพยายามมาก <laughs> มัดจาด <laughs> ค่ะ。